สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้แม่ค้าออกมาเก็บผ้าซิ่นนะคะ ก็มีตีนจกรุ่นใหม่มานำเสนอนะคะ อันนี้งานโบราณนะคะ งานจกสำเปาลอยน้ำนะคะ ได้มาสามผืนนะคะ ก็คือเหมือนกันทุกผืนนะคะ ท่านไหนอยากจัดเป็นเซตเป็นทีมนะคะ จัดไปได้เลยสามผืนนะคะ วันนี้ออกพื้นที่เก็บผ้านะคะ อันนี้คืองานทอด้านหลังคือละเอียดมากนะคะ งานทอมือแบบยกเขาค่ะ ลายนี้เราเรียกว่าลายสำเปาลอยน้ำนะคะ เป็นหนึ่งในลายโบราณของอำเภอลองเลยนะคะ มีไหมซิ่น มีนกต่ออายุนะคะ การเก็บสี การเก็บดอกนะคะ หรือรายละเอียดนะคะ ช่างเก็บมาค่อนข้างจะละเอียดนะคะ สีสันสดใสงดงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ท่านไหนที่ชมผ่านวิดีโอนี้นะคะ แม่ค้าจะจัดโปรให้นะคะ 550 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะ จากปกตินะคะ เราจัดโปรกันอยู่ที่ 690 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะ 550 ไปเลยค่ะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ นะคะ คอนเฟิร์มว่างามค่ะพี่ๆ ค่ะ งดงามค่ะ จกฟึม 72 นิ้วนะคะ หน้ากว้าง 180 เซนติเมตรนะคะ มาตรฐานทอจากฝ้ายปั่นมือแท้ทอมือนะคะ งานทอของช่างทออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ